สวัสดีครับผมมื้อนี้มาหว่านปุ๋ยครับ หลังจากเรามาตรวจเบิ่งแปลงข้าวแล้วนะครับข้าวก็ อยู่ประมาณ ไปอยู่ สี่สิบห้ามื้อครับ ข้าวอยู่ประมาณ หกสิบเซน นะครับ ข้าวหกสิบเซน ตอนนี้ก็มาใส่ปุ๋ยหมัก นะครับ ใส่ปุ๋ยหมัก เอ่อปุ๋ยที่เราใส่ก็คือสูตรสิบห้า ห้ายี่สิบห้าครับ ตาแมวเงินครับ ตาแมวเงินครับ สองสอบครึ่งนะครับมื้อนี้มาใส่ปุ๋ยสองสอบครึ่ง กับยูเรียอีก ผิวตามหลังนะครับหม้องมันหม้องมันบ่สูงนะครับ อย่างไร่ไร่นี้นะครับ เขียวอยู่แต่ว่าบ่สูงความสูงบ่ทันได้นะครับ เราก็ พ่นพ่นปุ๋ยยูเรียนะครับ เพื่อเร่งความสูงนะครับ ก็สิมีนี่อีกนะครับฝั่งนี้อีกนิดนิดนึงนะครับ ความสูงบ่ทันได้เราก็ อ่อยปุ๋ยยูเรียนะครับ แล้วก็สิมี พู้นนะครับเราก็อ่อยอ่อยปุ๋ยยูเรียตรงที่ความสูงบ่ทันได้นะครับ ถ้าความสูงได้แล้ว ก็ เน้นปุ๋ยหมักนะครับ สูตรรับรวงนะครับ ตาแมวเงินนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้มาหว่านปุ๋ยครับ ก็เลยมาบอกการหว่านปุ๋ยวิธีการหว่านปุ๋ย ให้ฟังนะครับ ไร่หนึ่งก็อยู่ประมาณยี่สิบกิโลนะครับ ไร่หนึ่งก็ประมาณยี่สิบกิโลครับ ที่ใส่ ประมาณนี้นะครับไร่หนึ่งยี่สิบกิโล ถ้ามันบ่ขึ้นบ่เขียวค่อยใส่ใหม่นะครับ ครับโอเคครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ